ท่านผู้ชมน่าจะไม่เห็นเราต้องซูมเอา วันนี้เราจะไปไหนกันลูก
ไปสวนสัตว์ครับ
ที่ไหนอะ
ที่คลองหก
เขาเปิดใหม่ใช่ไหม เปิดวันนี้วันแรกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง โอเค เราเดินทางมาจากเส้นรังสิตนครนายก แต่ว่าเป็นขาเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทางเข้ากับ ที่จอดรถ ของที่เนี่ยเป็นไง ตอนนี้เราอยู่ที่ ไฟแดงคลองเจ็ดแล้วครับ ครับหลังจากที่เราเลยไฟแดงมาเนี่ย ก็จะเห็นสะพานนะครับ สะพานเนี้ยอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีคลองหกเลย สวนสัตว์อยู่ตรงนี้ครับ ก็เลี้ยวกันเลยตรงนี้แหละ สะพานนี้เลย ว้าว เราข้ามสะพานตรงข้ามบิ๊กซีมาแล้วอ่ะก็จะเจอตรงเข้ามาเลยครับ ตรงเข้ามาก็เจอกับป้ายเนี้ย โครงการสวนสัตว์ Minizoo Thanyaburi ป้ายนี้คือเลี้ยวขวานะครับ ตามป้ายเลย เราจะผ่านสนามกอล์ฟก่อน ตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟ ว้าว เอ้า มีคนวนเข้าไปนึกว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ ถึงแล้วทางเข้าชมสวนสัตว์และที่จอดรถ ครับลักษณะที่จอดรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ยาวไปเลย
ยาวไปเลย ครับหลังจากที่จอดรถเสร็จแล้วก็ เดินเข้าสวนสัตว์กัน ฮัลโหล ที่นี่แดดร้อนมากครับ ถ้ามาก็ต้องเตรียม หมวก เนาะร้อนนะ เตรียมหมวกเตรียมร่มมาให้พร้อมเลยครับ รู้เรื่อง คนเพียบเลย ครับก่อนเข้าสวนสัตว์ ที่นี่ก็มี จุดคัดกรองนะครับ
เดินไปชมบริเวณจุดต่างๆด้านในได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะเพื่อความปลอดภัยโปรดเว้นระยะห่างในการเดินเข้าชมนะคะ
ไป
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
นี่ไปดูเลยอันแรก เข้ามาปุ๊บเจอเลยนกกระเรียนไทย
You two are so the same. Over there.
ว้าว มันคงงงอ่ะลูก ดูไหนก่อน
และคุณ
ดูละคูณ พาไปดูหน่อย อันนี้คืออะไร
ลิงกระรอก
ไหน มันนอนหรือมันตายอ่ะ <laughs> นอนหรือมันตาย
ต่อไป
ไหนอันต่อไปอะไร
ตัวอะไรไม่รู้
อันต่อไปคืออะไร ไม่รู้เอาเขาไม่ได้เขียนด้วยเหรอว่าคืออะไร
มา
ลิงชลิเมอร์ เฮ้ยนี่ไง รู้ป่าวว่าตรงนี้คืออะไร อันนี้เป็น ซุ้มอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือ ศาลาก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี้เป็นรูปแบบ ใน จะเริ่มก่อสร้างปีหน้า
อ๋อ
ปี 68แล้วเฟสแรกก็จะก่อสร้างประมาณปี เสร็จประมาณปี 68เสร็จสมบูรณ์ก็จะประมาณ 70
ฮะ อีก
อันนี้ก็เปิด
3-4 ปีลูก อันนี้เป็นผังในอนาคตนะครับ จะเสร็จน่าจะประมาณปี 70 นะครับ
อันนี้ก็ที่จอดรถ
เรือแห่งนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสวนสัตว์แห่งใหม่นั่นเองนะครับ
ส่วนโซนนี้มาก็จะเป็นพวกการจัดแสดงโซนนี้ก็จะมีพวกรถรางรถ
ก็จะมีภาพของตัวเรือ แล้วก็ภาพของการออกแบบ
ซ้อนรถอะไรบริการ
หน้าตาของสวนสัตว์แห่งใหม่ในอนาคตนะครับ
คือทั้งดูสัตว์เลยครับใช่ครับ
ซึ่งสวนสัตว์แห่งใหม่นั้น จะเริ่มก่อ แล้วก็จะเป็นโซนส่วนแสดงสัตว์ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น5 4โซนใหญ่นะครับ
อยู่ใช่มันน่ะ
ก็คือเอเชียนะครับ แอฟริกา มันคือตัวอะไร
ไม่รู้สีน่ารัก
น่ารักด้วย
ได้
ไหน อ๋อ นั่นน่ะเหรอ โอ้โห มองไม่เห็นเลยอ่ะ หนูยักษ์คาปิบาร่า
ท่านผู้ชมเห็นไหม
ท่านผู้ชมน่าจะไม่เห็น เราต้องซูมหน่อย ภาพเขาให้
อยู่ใต้ต้นไม้มอง
เห็นไหมล่ะน่ะ
อยู่อเมริกาใต้
คาปิบาร่า มาไปทางไหนต่อ อันไหนเรายังไม่ได้ไป
หมดแล้ว
เฮ้ย ไม่หมดเลย
ไหนยังไม่หมดตรงไหน
ตรงนู้นไง
ไหน
ยังไม่เห็นเต่าเลย มีเต่าด้วย ตรงนี้คือ
เต่า
เต่าอะไร
นะ เป็นหมูเลย
ไปดูดิว่าชื่อเต่าอะไร
เต่าบึ้งหัวเหลือง
เต่าบึ้ง หัวเหลือง เฮ้ยนั่นมันตะภาพ อันนี้ตะภาพ ไม่ใช่เต่า ชื่ออะไรแน่ เต่าซูคาต้า
เฮ้ย 100 เดียวเลย100 ขวบ
เต่าซูคาต้า
นี่ไง
อ๋ออยู่นู่น แอบอยู่นู่น เต่าซูคาต้า ที่นี่เนี่ยยังเปิดให้เข้าฟรีอยู่นะครับถึงสิ้นปีเลยแต่ว่าข้างในเนี่ย จะมีเป็น QR code เพื่อที่จะสแกนสนับสนุนค่าอาหารสัตว์นะครับ
แต่เจ๊อยากจะบอกว่าที่นี่ร้อนมาก ร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
ครับห้องน้ำตรงนี้มีจุดเดียวนะครับ อยู่ ข้างๆตรงใกล้ๆกับที่จอดรถครับ ห้องน้ำผู้ชายครับ2ห้องแล้วก็ของผู้หญิง2ห้องแล้วก็มีห้องน้ำคนพิการ1ห้องครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ เรามาดูห้องน้ำเลยดีกว่า ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำชาย สะอาดไหมลูก มีพี่ๆเอาอาหารมาเลี้ยงสัตว์ครับผม มาเป็นคันรถเลย ว้าว อย่างที่บอกนะครับว่าที่เนี่ยเพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรก ความพร้อมความอะไรต่างๆก็อาจจะยังไม่ 100% นะครับแต่ว่า พวกพี่ๆทุกคนก็ ตั้งใจให้บริการกันมากๆเลยนะครับสังเกตเห็นได้เลย อันนี้เป็นป้ายครับถ้าเรามองออกมาจากข้างหน้า แคนน้ำ ที่นี่อากาศดีไหมลูก
ร้อน
<laughs>
ครึ่งวันช่วงเช้าที่สวนสัตว์เนี่ยเราเจอกับอากาศที่ร้อนมากๆเลยครับ ครึ่งวันในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะหาที่เล่นน้ำกันนะครับ และเราก็เจอกับสวนน้ำที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อต้นเดือนนี้เองครับ แถมยังอยู่ไม่ไกลจากเราด้วย
หลังจากที่เรา กลับมาจากสวนสัตว์แล้ว เราก็มาสวนน้ำกันที่คลองสาม นี่เลย
โอ้รถไม่ค่อยมา เรามาถึงแล้วนะครับ Prem water park คลองหลวงรังสิต ตอนนี้เราอยู่กันที่
เป็นวอเตอร์พาร์ค
เปรมวอเตอร์พาร์ค
มีแบบไหนบ้างคะพี่
มีแบบบ้วนน้ำลาย60 บาทแบบ แหย่จมูก100ครับ
เป็นกฎของเขาใช่ไหม
ครับผม
โอเค ดีครับ ปลอดภัยดี
นี้ตรวจ ATK ก่อนเข้าสวนน้ำ ถ้าเรามีผลตรวจขอผลตรวจ 3 วันนะคะ เกิน3 วันใช้ไม่ได้ พอดีเรามีที่ตรวจติดมาในรถก็เลยตรวจ ก็ดีค่ะ ปลอดภัยดี ถ้าใครไม่มีมาเขาไม่ขายนะคะ
โอเค นี่เป็นราคานะครับ แต่ว่าถึงสิ้นเดือนนี้จะจ่ายแค่ครึ่งเดียวจากราคานี้นะครับ
วันนี้เรามาเสียคนละ50 บาทครึ่งราคา
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ผู้ใหญ่เสีย50เด็ก40 บาท
เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ก็มีเป็นชูชีพครับ ให้เช่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนริมชายหาดจำลองนะครับ ก็จะมีพวกเปล แล้วก็มีร่มสนามนะครับ เตียงนอนสนามครับ แต่ว่าก็น่าเล่นแหละ ครับที่นี่ไม่อนุญาตให้เอา เป็นกางเกงซับลงนะครับแต่ว่า จะอนุญาตให้ใช้เฉพาะชุดว่ายน้ำเท่านั้นครับที่เป็นผ้ามันๆเท่านั้นนะครับ กางเกงซับ พวก SUP board หรือเกงพวกอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีขายนะครับ มีขายเป็นพวก ชุดว่ายน้ำครับ ไม่มีเช่าด้วยนะครับ ชุดนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างอะครับ
ถ้าเป็นทูพีซแบบนี้จะ200 300เอ้ย450ค่ะ แล้วก็
450
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน450
อืม
ถ้าเป็นชุดสาวอวบจะเป็น499ค่ะ
อ๋อตัวใหญ่หน่อยใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นของผู้ชายอะครับ
ใช่ค่ะ ของผู้ชายจะมีเป็นกางเกงตัวเดียวค่ะตัวละ199
อ๋อมีราคาเดียวแล้วก็มีเป็นแบบมีเสื้อด้วยเป็นชุด
ใช่ มีเสื้อด้วยเป็นชุดแขนยาว499ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ ก็คือที่นี่จะให้ใช้เฉพาะ ชุดว่ายน้ำอย่างเดียวนะครับกางเกงซับลงไม่ได้นะครับ คือถ้ามีก็เตรียมมาได้หรือว่าถ้าไม่มีก็ที่นี่ก็มีขายครับราคาตามนี้เลยฮะ ที่นี่เนี่ยจะมีชั้นลอยด้วยนะครับก็คือเป็นเหมือนด่านฟ้านะครับ ให้ขึ้นมาด้านบนได้ถ่ายรูปได้แล้วก็จะเป็นจุดที่สามารถเห็นสวนน้ำเนี่ย ได้ทั้งหมดเลยฮะ เดี๋ยวลองดูครับ ตรงจุดนี้อาจจะเห็นสวนน้ำ ในส่วนของสวนน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นสวนน้ำขนาดกลางครับไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กถึงขนาดเป็นบ่อลมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่าบริการตอนที่เรามานะครับก็คือจะเป็นโปร 50% ครับ ถึงสิ้นเดือน มีนาคม 2565 นะครับ เด็ก 40 บาทแล้วก็ผู้ใหญ่ 50 บาทวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จากราคาเต็ม 100 บาทกับเด็ก 80 บาทครับ ครับที่นี่ไม่อนุญาตให้เอาอาหารเข้ามานะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยมีขายเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรขายกันบ้าง
ติเมตรนะคะรบกวนผู้ปกครอง
นี่เป็นเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตชีสบอลนะครับ
ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดนะคะหรือไม่ขอแนะนำค่ะ เป็นเช่าเสื้อชูชีพก็ได้นะคะ ลูกค้า
ตรงนี้ก็จะเป็น
ทางเราไม่ได้ต้องการเงินนะคะให้ลูกค้านะคะเดินทางค่ะเดินอย่างระมัดระวังนะคะ
ตรงนี้จะเป็น พวกเมนูยำครับ
เพราะว่าทางด้านหน้านี้จะลื่นนิดนึงนะคะลูกค้า
ข้าวไข่เจียวส้มตำลูกชิ้นทอดนะครับ จะมีขายตรงนี้นะครับ อร่อยทุกอย่างเลยครับ สั่งแล้ว ตรงนี้จะเป็นซุ้มอาหารแล้วก็เครื่องดื่มครับ ขนมทานเล่นนะครับ อาหาร3อย่างเนี้ยครับ160 บาท ส้มตำ50 บาท คอหมูย่าง50 บาท แล้วก็ ยำจัดเต็ม60 บาทครับ ก็ถือว่าก็เป็นราคาปกตินะครับ ไม่ได้ชาร์จจากข้างนอก อร่อยไหมลูก ที่นี่เป็นไงบ้าง สำหรับป๊าให้ 9 คะแนนแล้วกัน
ไปไม่ได้เล่นน้ำเลย
เขาไม่ให้ป๊าเอากางเกงซับลงไงป๊าก็เลยไม่ได้เล่น
แต่พูด
ถามแม่ดีกว่า แม่กี่คะแนน
8 คะแนน
8 คะแนน ขอคอมเมนต์หน่อย
ร้อน
กาดของที่นี่มีหลายคนเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่หลายจุดเลย ก็ดูแล เด็กๆได้ดีครับ อันนี้ก็มี คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ บางคนก็กำลังตรวจ ATK กัน ที่นี่เข้มเรื่อง ATK ดีครับ จริงๆ ก็เป็นสถานที่ที่ควรจะเข้มนะครับ เพราะว่า เล่นอยู่ในน้ำนะครับ ต้องเปิดแมสอยู่ตลอดเวลานะ ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้จะติดแอร์ครับผม ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูเบเกอรี่ของที่นี่ครับ เมนูกาแฟครับ ในคาเฟ่ก็จะมีที่ปลั๊กไฟกับที่ชาร์จไฟด้วยนะครับ ถ้าข้างนอกร้อนก็มานั่งชิวๆข้างในได้ครับ ครับ อร่อยครับ เมื่อกี้แฟนกินไปแก้วหนึ่งบอกว่าอร่อย เป็น YouTube ด้วยครับ เป็นเพจด้วยครับ เพจท่องเที่ยว นี่เป็นห้องน้ำผู้ชายครับ เปลี่ยนชุดก็เป็นสุขาอยู่อย่างนี้เลยครับ หิวอีกแล้วเหรออ้วน ขึ้นมาหิวอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวพาไปเลือก
ไปดิ กินอะไร
กินหมูปิ้ง
ไหนไปดูดิ อันไหนนี่หมูปิ้งอยู่นี่ ถามพี่เขาดิไม้เท่าไหร่
ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้10 บาทเอาอันไหน เอาไหนเดี๋ยวพี่เขาอุ่นให้ เอาอันไหนก็เลือกดิ
เอา
เดี๋ยวพี่เขาอุ่นให้สองไม้เหรอ พอป่ะ
กี่ไม้
สี่ไม้ บ้าไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณของที่จอดรถนะครับ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถอีกลานหนึ่งนะครับ จะอยู่ด้านข้าง ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆแล้วครับ 4:30 อากาศกำลังดีฮะ แดดไม่ร้อนแล้ว ข้างล่างก็เล่นน้ำกันสนุกเลย ถ้ามาเนี่ยมาช่วง ผมว่ามาช่วงบ่ายๆเย็นๆดีกว่าครับ ที่เนี่ยก็จะเหมาะกับ คนที่อยู่ละแวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ ชอบเล่นน้ำ ผมว่าราคาเนี้ย ก็คุ้มอยู่ฮะ จริงๆถ้าเป็นราคาเต็มก็ยังคุ้มอยู่นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ผู้ใหญ่100เด็ก80 บาท แต่เฉพาะเดือนนี้ก็จะเป็นโปร 50% ครับ คุ้มครับ สรุปที่นี่เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
มาอีกเปล่า เยี่ยมเลยใช่ไหม